ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะ เจอกับทีมีข่าวมาอัปเดตให้ฟังกันเลยนะคะ คลิปนี้นะคะมาฝากชาวไร่ชาวนากันบ้าง ใครที่รอคอยนะคะข้อการเคาะประกันรายได้ข้าวงวด 18 นะคะ วันนี้มาแล้วนะคะ รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามด้วยกันนะคะ ความคืบหน้าโครงการประกันรายได้ข้าวเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 64 ที่ประชุมครม.หรือครม.อนุมัติวงเงินรวมกว่า 76,000 ล้านบาท โดยหนึ่งในโครงการนั้นนะคะ ก็จะมี 1 ค่ะ โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 64/65 เพิ่มเติมนะคะ และ 2 เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท สูงสุดรับเงิน 20,000 บาท รวมวงเงินแล้วนะคะ 131,000 ล้านบาท ล่าสุดค่ะทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ ได้เคาะราคามาถึงงวดที่ 18 แล้วนั้น เกษตรกรสามารถเช็คผ่านลิงก์นะคะ chongco.inbac.com ได้เลยนะคะ ล่าสุดวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 65 ค่ะ นายธีวริศพรทวนิชนายกสมาคมส่งเสริมเกษตรกรชาวนาอีสานและในฐานะคณะอนุกรรมการกำกับดูแล และกำหนดเกณฑ์กลางอ้าง และการชดเชยส่วนต่างราคา ให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 64/65 รอบที่ 1 ก็ได้เผยนะคะว่าวันนี้ค่ะ โครงการประกันรายได้ข้าวมาถึงงวดที่ 18 แล้ว เกษตรกรที่แจ้งวันคาดว่าเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ 4 ถึง 10 กุมภาพันธ์ 65 สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆนะความชื้นเกิน 15% ดังนี้นะคะ 1. ข้าวเปลือกหอมมะลิค่ะ สิ้นสุดฤดูเก็บเกี่ยว 2. ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ชดเชยส่วนต่างตันละ 2,541 บาท 3. ข้าวเปลือกเจ้าชดเชยส่วนต่างตันละ 1,435 บาทต่อตัน และ 4. ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีส่วนต่างตันละ 679 บาทต่อตัน และ 5. ข้าวเปลือกเหนียวส่วนต่างตันละ 1,851 บาทต่อตัน ในช่องทางการเช็คเงินประกันรายได้ข้าวนะคะ ก็สามารถนะคะเช็คนะคะได้ตามแอปพลิเคชัน ธกส. A-Mobile ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ หรือผ่านเว็บไซต์ chonco.inbac.com ได้นะคะ หากได้รับเงินแล้วจะมี SMS แจ้งมายังเบอร์มือถือของท่านที่ลงทะเบียนไว้กับธกส.แจ้งสถานะการจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวเข้าบัญชีรู้ผลเงินเข้าทันทีตลอด 24 ชั่วโมง หากใครฟัง Mommy Tee News ไม่ทันดูใต้คลิปได้เลยตรงเนื้อหารายละเอียดนะคะ ที่ได้แปะลิงก์ในการเช็คเงินไว้เรียบร้อยแล้วนะคะค่ะก็มาถึงนะคะงวด 18 แล้วนะคะ ชาวไร่ชาวนาทุกท่านนะคะ หากใครเก็บเกี่ยวในช่วงนี้ก็รอฟังข่าวดีได้เลยนะคะ หากใครมีข้อคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็คอมเมนต์นะคะ แสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพกันด้วยนะคะ ใต้คลิปได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ทีมีอะไรดีๆมาแนะนำด้วยนะคะ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ แน่นอนการมีรายได้หลายทางย่อมดีกว่าแน่นอนจริงไหมคะ ช่วงนี้ออนไลน์กำลังมาแต่ถ้าใครนะคะสนใจ แต่ไม่รู้ว่านะคะจะขายออนไลน์ยังไงนะคะ เพราะการขายออนไลน์มีหลายช่องทางมากๆ ทีมีคอร์สเรียนพิเศษนะคะ ซึ่งเป็นของอาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้านอาจารย์ของทีเองนะคะ ท่านนะคะได้เปิดคอร์สเรียนเพื่อการกุศลเลยนะคะ จากราคาปกติ 5,800 บาทเหลือเพียง 98 บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะ สามารถทักทีได้ตาม ID Line นี้เลยนะคะ ฝากด้วยค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ